โอเคท่านผู้ชมก็มาแล้วนะครับ วันที่หกของเรากับการเปิดกาชาฟรีสิบรอบเนาะ ครั้งที่แล้วไปที่เราเปิดไปห้ารอบกับเซนาก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมนั่นคือตัวละครของใครเอ่ยใครเอ่ยท่านผู้ชมยังจำได้อยู่หรือเปล่านะครับผมอ่ะเรามาย้อนความให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่าว่าได้ตัวอะไรนะ นี่นะครับผมผมได้มาอาโกะนั่นเองจากจากตู้ของเซนาเนาะก็โคตรคุ้มเลยนะครับผมได้อาโกะจากตู้เซนามาอ่ะ งั้นก็หวังว่าเนี่ย ในตู้นี้เนี่ย ตู้ของจิฮิโร่เนี่ยจากได้ตัวละครที่ผมยังไม่มีอ่ะเอาจริงๆนะ ก็หวังว่าจะดีกว่าเซนาเนาะเพราะเซนานี่มันได้แค่สองตัวเองสามดาวเนาะก็ วันที่หก multi แรกมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะไป อ่าโอเคฟ้านะครับเหมือนเหมือนเหมือนเซนาเป๊ะมาวันแรกก็เกลือละโอเคไปรอวันต่อไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยววันต่อไปก็รออีกสักวันหนึ่งจะเป็นอะไรไปเนาะ โอ้โห
試練が怖い時、最高のご奉仕
แม่ง ได้อาโกะจากเซนาครั้งที่แล้วไปผมก็คุ้มแล้วผมแบบดีใจมากเลยอะแม่งเลย
正義実現委員。
นะ
本の中の物語。
ไปจิฮิโร่เดี๋ยวเราก็เจอกันในอีกสี่วันหลังจากนี้เนาะ
別に協力するつもりは。条件はクリアされました。
โอเค
ご主人様と一緒に。給食部の風花です。
มาเรียบร้อยนะครับผมหมดละ
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันต่อไปดีกว่านะครับผมไป โอเคเอาละวันที่สองกับจิฮิโร่นะครับผมก็นะ อ่ะมา สามดาวขอสักตัวหนึ่งนะหวังว่าจะได้ อ่า ขอบคุณมากอาโรน่าถ้าเป็นจิฮิโร่นี่จะดีใจมากเลยนะรู้ปะ อ่าจิ ฮิ โร่อ่ะ มา ต้องมาแล้วนะ โอ้โหและมันเป็นตัวสุดท้ายซะด้วย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ให้กูลุ้นเหรอว่าใช่ไหมจิฮิโร่โอเค
試練が怖い。
มา come on ฉันพร้อมที่จะรู้รับรู้ทุกอย่างที่นายจะให้ฉันแล้วมา come on มา
ミレニアム学園。小さくなって読めない。説明や解説が必
มาจะใช่หรือเปล่าจิฮิโร่นะครับผม
条件はクリアされました。ご主人様と一緒に。
แต่ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะขอให้ใช่
試練が怖い時。
ใช่ปะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะครับผม
戦略部長、鏡千尋。
โอ้โห
もしうちの子たちが問題を起こしたら、
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องเปิดจิฮิโร่กันต่อแล้วนะครับผมในคลิปหน้า
すぐに私に知らせて。
ก็จะไปเปิดตู้เซนะกันต่อนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ my god โอเคไป งั้นวันต่อไปเซนะเจอกันนะครับผมอีกสาม multi ที่เหลือก็จะลงตู้เซนะทั้งหมดเลยนะครับก็นะผมผมยังไม่ได้เซนะไงก็ต้องเอาเซนะให้ได้นะครับผมโอเค เอาละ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 นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งในวันต่อไปที่เราจะเปิดเปิดกาชาฟรีกันนะครับผมก็ในวันที่แล้วหรือเมื่อวานนี้เองเราก็ได้จิฮิโร่ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เหลืออีกสาม multi ฟรีในอีกสามวันข้างหน้าก็นะจะมาทุ่มกับเซนะนี่แหละก็นะเซนะจิฮิโร่ออกแล้วดังนั้นเหลือแค่เธอแล้ว only you นะ you know that เหลือแค่เธอแล้วถ้าเธอจะออกให้ฉันก็ออกให้ฉันได้สาม multi ในวันต่อวันนะเข้าใจไหม อ่ะมา เซนะขอจริงๆต้องการเธอมากนะ ต้องออกก็แหละจังหวะนี้ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ อุ้ยเอาเรื่องให้มันได้งี้ดีโอ้โห เซ นะนะ ตัวแรกโอเคมา โอ้โห
この私に協力したいと？
ถ้าทางหวังเยอะไปใช่ไหม
怪我をされた方はいらっしゃいます。
โอ้แล้วแหลกเลยเชี่ย
あの、
เปิดได้อารุปุ๊บแหลกเลยเออลืมละลืมละโอเค
説明や解説が必要。ゲヘナ学園、
โอ้ my god
あの、
สงสัยเซนะยังไม่อยากออกตอนนี้ใช่ไหมโอเคเอาอารุมาก่อนแม่งเอ้ย
ミレニアム学園。あの、
โอ้ย
私、
แต่ก็หวังว่าในอีกในวันข้างหน้าก็จะได้นะในวันข้างหน้าหวังว่าในวันข้างหน้าจะได้นะครับกับเซนะเนาะ
黒野セリカよ。会えて嬉しい、先生。
วันนี้เอาอารุไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะเซนะพรุ่งนี้เราเจอกัน
ミレニアムの力を先生に見せてあげる。
อ่ะ เอาละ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 เราเหลือกันแค่สองวันสุดท้ายแล้วนะกับเซนะเซนะได้ยินไหมได้ยินอาจารย์คนนี้ไหมเหลือแค่สองวันแล้วนะเซนะถ้าเธอยังไม่ออกให้อาจารย์อีกแล้วก็อาจารย์จะไม่เปิดเธอแล้วนะเข้าใจไหมเซนะ นี่คือสองวันสุดท้ายแล้วนะครับเซนะต้องออกให้อาจารย์แล้วนะ อ่ะ มา โอ้โหเซนะไม่อยากออกอย่างนั้นเลยเหรอโอเคอาจารย์ก็ไม่ห้ามนะถ้าไม่อยากออกอ่ะไม่เป็นไร เพราะจิฮิโร่ได้มาก็คุ้มแล้วแหละได้จิฮิโร่ตัวเดียวนะก็ก็โอเคก็โอเค
ご主人様と一緒に。
ก็
試練が怖い。
เหลืออีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เซนะอืมเหลืออีกแค่วันเดียวแล้วอ่ะจะออกไหมอ่ะ
空あやねです。ミレニアム学園。小さいからってなめない。怪我をされた方はいらっしゃいま。説明や解説が必要。
อ่ะเดี๋ยวก็รออีกวันหนึ่งแล้วกันเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าเซนะจะออกให้หรือไม่นะฮะ
ご主人様と一緒に。なんだ中の物語。怒ってないから誤解しないでね、先生。顔が怖いってよく言われてた。
อ่ะ มา สี่ เอาละวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เปิดฟรีสิบรอบก็จะได้หมดไปแล้ว ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับเซนะ แล้ววันนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเป็นวันอะไรเนี่ยเปิดตื่นเช้ามาแม่งมีเสียงก่อสร้างข้างๆเลยแบบโอ้โหตื่นมาแบบตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหก่อสร้างครับสุดยอดจริงๆเป็นเช้าที่รู้สึกแบบนะก็นะอ้ามาเซนะ ก็ รอบฟรีรอบสุดท้ายแล้วโอกาสสุดท้ายแล้วของเธอที่จะออกให้คุณครูคนนี้นะเข้าใจไหม ก็หวังว่าจะออกให้นะเซนะ อ่ะมา ตรงดาวนะเซนะเข้าใจปะเข้าใจเปล่า ฟ้าอีกแล้วอ่ะโอ้โห โอเค โอเคนะครับผมสุดท้ายเซนะก็ไม่ออกไม่เหมือนจิฮิโร่เลย
試練が怖い。
จิฮิโร่นี่คือว่านอนสอนง่ายมากออกง่ายมากแต่เซนะนี่มันดื้อจังอะ
ごきげんよう。怪我をされた方はいらっしゃいま。
ทำไมเป็นเด็กดื้ออย่างเงี้ยโอ้โห
小さい川って飲めない。ゲヘナ学園。
โอเคนะครับผม
説明や解説が必要。
ก็เปิดกาชาไปหมดแล้วนะครับกับรอบฟรีรอบสุดท้ายนะครับผม
本の後の物語。
แหม
ご主人様と一緒に。
เดี๋ยวก็จะมีตู้ rerun มาอีกนะครับผมแต่ผมตู้
ミレニアム学園。
rerun จะเปิดไหมก็ไม่เปิดหรอกเพราะว่ามันตก
白衣の天使が
beta ไปแล้วอะเนาะ
あなたを訪ねてきましたよ。
ตอนนี้ beta แบบเยอะอะแบบนะ beta มันผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเอาตู้ rerun มาเปิดตอนนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วเนาะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตู้ rerun ของใครวะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ เอ่อ เอ้ยไปเช็คตรงตัวละครเลยดีกว่า จะเป็นตู้เออใช่นี่นี่จะเป็นตู้ rerun ของอิซุนะนะครับผมก็ คือตัวเธอเป็นตัวละครตก meta ไปแล้วอ่ะตอนเนี้ยก็ ถามว่าอยากได้ไหมก็รอหลุด rate แล้วกันถ้าหลุด rate ได้ก็โอเคนะครับแต่ rerun มาก็ไม่น่าเปิดแล้วแหละเพราะว่าตก meta ไปแล้วเนาะโอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ